สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามติวารีครับ
ผมครูจอมพักนนท์ดีครับ
เรามาพบกันในหัวข้อของแรงเสียดทานนะครับเรามาดูว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้ของหัวข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับนะ ข้อแรกก็คือวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์และอธิบายแรงเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสนะครับของวัตถุคู่หนึ่งหนึ่ง นะในกรณีที่วัตถุหยุดนิ่ง และในกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ นะครับ ข้อที่2ก็คือทดลองนะครับเดี๋ยวคุณครูจอมพักจะมี VE นะฮะให้นักเรียนไปทดลองดูนะครับนะในเรื่องของแรงเสียดทานทดลองหาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่าง ผิวสัมผัสของวัตถุคู่หนึ่งหนึ่งนะครับนะฮะ และข้อที่3ก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้คือเมื่อรู้แล้วต้องคำนวณปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานนะครับนะฮะ อันที่4ก็คือประยุกต์นะครับประยุกต์ความรู้เรื่องแรงเสียดทานไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับนะมีทั้งหมด4หัวข้อด้วยกัน ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาของแรงเสียดทานนะครับเรามาดูคำถามนะฮะคำถามที่ตรวจสอบความเข้าใจว่าเรามีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็คือคำถามที่อยากให้นักเรียน ตอบไว้นะครับจดโน้ตไว้ของตัวเองก็คือแรงเสียดทานมีทิศตรงข้ามนะครับ ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่เท่านั้นใช่หรือไม่นะครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าคำตอบของคำถามนี้คืออะไรนะครับ ทีนี้เราจะเรียนรู้ผ่านกิจกรรมนะครับกิจกรรมนี้คือกิจกรรมการทดลองเรื่องแรงเสียดทานนะครับ วัตถุประสงค์ นะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้คืออะไรก็คือ1นะครับเพื่อศึกษาขนาดและทิศทางของแรงเสียดทานนะครับ ข้อ2เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างแรงเสียดทาน และแรงตั้งฉากนะฮะหรือแรงแนวฉากนั่นเองนะครับนะ อันนี้คือ วัตถุประสงค์ส่วนวัสดุอุปกรณ์ที่ร่วมแสดงในการทำกิจกรรมของเราก็คือ1รางไม้นะครับ2แผ่นไม้สี่เหลี่ยมที่มีขอเกี่ยวนะครับ3ก็คือเครื่องชั่งสปริงนะครับและ4ก็คือถุงทรายนะครับ5เส้นด้ายนะฮะสำหรับ ใช้ในการดึงนะครับ วิธีการทำกิจกรรมในตอนที่1นะครับตอนที่1ก็คือ วิเคราะห์ชนิด2ชนิดก็คือแรงเสียดทานสถิตกับแรงเสียดทานจลน์นะครับนะเราใช้เครื่องชั่งสปริงเกี่ยวนะครับกับขอเกี่ยวของแผ่นไม้แล้ววางอยู่บนรางไม้ เอาถุงทราย1ถุงวางอยู่บนแผ่นไม้ดังรูปนี้นะครับแล้วก็ออกแรงดึงนะฮะ ข้อ2ตัวนี้คือออกแรงดึงน้อยๆนะครับแล้วค่อยๆเพิ่มแรงดึงสังเกตนะครับแรงที่อ่านได้ก่อนที่แผ่นไม้จะเริ่มเคลื่อนที่นะนี่คือเป็นการศึกษาแรงเสียดทานสถิตนะครับ อันที่3ก็คือบันทึกแรงดึงที่ทำให้แผ่นไม้เริ่มเคลื่อนที่และแรงที่ทำให้แผ่นไม้เนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะฮะก็คือวิเคราะห์ประมาณสัก 5-7 ค่าของทั้ง2ปริมาณ แรงที่ทำให้แผ่นไม้เริ่มเคลื่อนที่อันหนึ่งกับเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัวอันหนึ่งนะครับแล้วก็บันทึกไว้นะนี่คือ วิเคราะห์2ชนิดของแรงเสียดทานคือสถิตกับจลน์ ตอนที่2ครับเป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างแรงเสียดทานสถิตกับแรงแนวฉาก นะครับ ข้อที่1ก็คือจัดรางไม้ให้พื้น รางเนี่ยอยู่ในแนวระดับนะครับนะ แล้วใช้เครื่องชั่งสปริงนะครับเกี่ยวขอเกี่ยวกับแผ่นไม้ ที่มีถุงทรายวาง1ถุงนะครับ ข้อที่2ออกแรงดึงนะเหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่1นะครับออกแรงดึงตาชั่งสปริงนะครับในทิศทางของแรงดึงให้อยู่ในแนวระดับนะครับ เพิ่มแรงจนทำให้แผ่นไม้และถุงทรายเริ่มเคลื่อนที่บันทึกแรงดึงนี้ แต่กรณีนี้ก็คือข้อ3เราจะเพิ่มนะครับทำการทดลองซ้ำโดยการเพิ่มถุงทรายวางทับบนแผ่นไม้ก็คือเพิ่มแรงกดแน่นอนเพิ่มแรงกดก็คือเป็นการ เพิ่มแรงแนวฉากนะครับเนื่องจากวัตถุอยู่ในแนว ในแนวดิ่งเนี่ยมันสมดุลต่อการเคลื่อนที่นะครับนะก็2 3 แล้วก็4ถุงก็คือ4ค่านะครับเขียนกราฟครับข้อ4ความสัมพันธ์ระหว่างแรงดึงที่ทำให้ถุงทรายเคลื่อนที่หรือแผ่นไม้เคลื่อนที่นะครับกับขนาดของน้ำหนักของถุงทรายรวมกับแผ่นไม้แล้วก็หาความชันของกราฟ นะครับ อันนี้คือตอนที่2ส่วนตอนที่3เป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างแรงเสียดทานจลน์กับแรงแนวฉาก ทุกอย่างเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าเราบันทึกค่าตอนที่มันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัวนะครับอันนี้คือ ตรงนี้คือขนาดของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักนะครับถุงทรายรวมกับแผ่นไม้นะครับก็เป็นการทดลอง ทั้ง3ตอนนี้นะครับนักเรียนไปชมจากวิทยาครับว่าลักษณะของการทดลองจริงที่เรานำเสนอไปยังไงบ้างครับ
อาจารย์ปินครับวันนี้มีการทดลองอะไรมาครับเนี่ย
วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องแรงเสียดทานครับ
อ่า
โดยที่เราจะมาหาสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานระหว่างพื้นไม้ กับ พื้นโต๊ะนะครับ
ครับ
ขั้นตอนการทดลองก็คือขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะชั่งน้ำหนักของ ไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมรบกวนอาจารย์โลช่วยอ่านค่าให้หน่อยนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับได้เท่าไหร่ครับอาจารย์โลครับ
2.5 นิวตันครับ
ครับรบกวนอาจารย์โลบันทึกไว้บนกระดานเลยครับ
ได้ครับ
ครับหลังจาก บันทึกของเขียง ไม้แล้วก็จะมาบันทึกน้ำหนักของถุงทราย1ถุงก่อนนะครับเดี๋ยวผมรบกวนอาจารย์โล่ช่วยอ่านด้วยนะครับ มีค่าเท่าไหร่ครับ
ถุงทรายนะครับ ถุงทราย 4.9 นิวตันครับ
รบกวนอาจารย์โล่บันทึกค่าไว้ด้วยนะครับ นะครับ
ครับ
โอเคต่อไปเป็นขั้นตอนการทดลองก็คือเรา วางพื้นไม้ไว้บนโต๊ะนะครับแล้วก็เพิ่มถุงทราย1ถุงนะครับ
ครับ
โดยที่เราจะจดถุงทราย1ถุงบนกระดานนะครับ อาจารย์โล่ช่วยจดค่าใช่ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็ น้ำหนักก็คือเราจะ บวกเพิ่มไปเลยก็คือแผ่นไม้1แผ่นกับถุงทราย1แผ่นรบกวนอาจารย์โล่
อ่า
บันทึกเป็นน้ำหนักรวมเลยครับ
ก็จะได้ 7.4 นิวตันนะครับ
โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์โล่เนี่ย มาอ่านค่าตัวเครื่องชั่งสปริงนะครับวิธีการอ่านก็คือ พอผมดึงเนี่ยผมจะเพิ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
อาจารย์ พอดึงปุ๊บ แรงมันจะหายไปชั่วขณะหนึ่ง
อ๋อก็คือให้อ่านค่าที่มันมากที่สุด
ใช่ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นผมจะดึงด้วยความเร็วคงที่
ครับ
อาจารย์โลก็อ่านค่าตอนนั้นอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อได้ครับ
โอเคแล้วอาจารย์โลจำไว้ นะครับ
ได้ครับทีนี้รบกวนอาจารย์ปินดึงจากอีกฝั่งดีกว่าครับผมจะอ่านได้ง่ายกว่าครับ
โอเค โอเคครับได้ครับ ครับอาจารย์โลพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
โอเคครับทันไหมครับขออีกรอบนะครับ
ขออีกรอบได้ไหมครับ โอเคครับผมก็ ตอนที่เริ่มเคลื่อนที่ก็ ประมาณ 2.9 นะครับ ตอนความเร็วคงที่ก็จะอยู่ที่ 2.4 นิวตันครับ
โอเคครับ ทีนี้ตอนต่อไปเราก็เพิ่มมวลถุงทรายเข้าไปนะครับ
ครับ
บนเขียงแล้วก็ทำการทดลองเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาบันทึกค่าเหมือนเดิม
ทีนี้ ได้ครับก็เดี๋ยวเราจะบันทึกค่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
จะมา วิเคราะห์
กราฟกันครับ
ได้ครับ ตอนนี้เราก็เก็บข้อมูลครบแล้วนะครับ เราจะ
โอเค
ทำอะไรต่อครับ
เราก็จะมาเขียนกราฟครับซึ่งจาโลครับแกน x เราควรเป็นค่าอะไรดีครับ
แกน x น่าจะเป็นน้ำหนักแผ่นไม้กับถุงทรายหรือเปล่าครับ
โอเคครับ แกน y ครับอาจารย์โล
ฉะนั้นแกน y ก็ต้องเป็นขนาดของแรงที่ใช้ดึงใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราจะเอาข้อมูลมาวาดกราฟยังไงครับเนี่ย
การวาดกราฟของเราเนี่ยจะเป็นชุดข้อมูล2ชุดนะครับสำหรับการวาดกราฟ
ครับ
ก็คือมีชุดข้อมูลของขนาดของแรงที่เริ่มจะเคลื่อนที่กับ ขนาดของแรงที่ความเร็วคงที่ครับ
อ๋อครับผม ตอนนี้เราก็เอาชุดข้อมูลนะครับมาวาดกราฟเสร็จแล้วได้เป็นกราฟเส้นตรง2เส้นครับ
โอเคครับ จากกราฟเราก็จะสรุปได้ว่านะครับคือถ้าเรา เพิ่มน้ำหนักของแผ่นไม้และถุงทรายเพิ่มขึ้นนะครับขนาดของแรงที่ใช้ดึงก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อ๋อครับ
แล้วทีนี้เราจะเห็นว่ามีกราฟ2เส้นนะครับซึ่งความชันมันต่างกัน อาจารย์โลครับบอกผมหน่อยครับว่าความชันของที่เริ่มจะเคลื่อนที่เนี่ย มัน คืออะไรครับ
กราฟสีน้ำเงินนะครับเป็นกราฟความสัมพันธ์ของแรงที่ใช้ดึงเมื่อ เริ่มเคลื่อนที่นะครับกับน้ำหนักของแผ่นไม้แล้วก็ถุงทรายดังนั้นนะครับความชัน ของกราฟนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะครับ
โอเคครับ แล้วก็คือความชันของที่ความเร็วคงที่นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สัมประสิทธิ์ ความเสียดทานจลน์ครับ โดยที่ สัมประสิทธิ์ นะครับ แรงความเสียดทานสถิตครับจะมีค่า มากกว่า สัมประสิทธิ์ ความเสียดทานจลน์ครับ
นักเรียนได้ชมวิทยาแล้วนะครับ แล้วก็สรุปได้ว่าเรามีแรงเสียดทาน 2 ชนิดก็คือแรงเสียดทานสถิตกับแรงเสียดทานจล
เสียดทานจลน์ครับ
นะครับ เมื่อนำไปเขียนกราฟจากความชันที่ได้ เป็นการสรุปว่าสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานสถิตมีค่ามากกว่าสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานจลนะครับ
เสียดทานจลน์ครับ
นั่นคือการทดลองที่เรานำเสนอไปนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ คุณครูจอมพักก็จะมี VE ของการทดลองนี้ให้นักเรียนทำนะครับงั้นเดี๋ยวคุณครูจอมพักจะโยนไปให้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือต้องดาวน์โหลดก่อนนะครับ
ครับผม
เชิญเลยครับ
ก็ เดี๋ยวนักเรียนดาวน์โหลดนะครับ ที่ URL
ตาม URL อันนี้นะฮะแล้วเวลาทำการทดลองก็เหมือนเดิมก็คือต้องใช้
นะครับผม
PC หรือไม่ก็โน้ตบุ๊กนะครับนะฮะ
ใช่ครับติดตั้งแล้วก็เดี๋ยว มาดูกันครับเดี๋ยวรอให้นักเรียนดาวน์โหลดก่อนนะครับ
เรามาดูกันว่าวิธีทดลองทำยังไงนะครับนะฮะ
ครับ ครับเมื่อนักเรียนดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ลองเปิดโปรแกรมดูนะครับก็ มาดูที่ตัวโปรแกรมเลยนะครับในตัวโปรแกรมก็จะนักเรียนก็จะเห็นมีถุงทราย3ถุงนะครับแล้วก็ถุงทราย1ถุงวางบนนะครับ
ก็คือรวมทั้งหมด 4 ถุงด้วยกันนะฮะ
4 ถุงนะครับก็
1ถุงนี้วางไว้บนแผ่นไม้อยู่แล้วนะครับ
ครับ โอเคครับการทดลองก็คืออย่างที่อาจารย์ได้บอกไปข้างต้นแล้วนะครับก็จะมีทั้งหมด3ตอนนะครับตอนแรกก็คือการบันทึกที่ F เริ่มเคลื่อนที่กับ F เคลื่อนที่ด้วยความเร็วของตัวนะครับ
คงตัวนะครับ
ครับแล้วก็อันที่2ก็คือตอนที่2ก็คือ กำลังเคลื่อนที่ครับเริ่มจะเคลื่อนที่นะครับ สุดท้ายตอนที่ 3 ก็เป็นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับ ก็วิธีบันทึกก็คือ นักเรียนปรับมุมมองนะครับ แล้วก็กดซูมไปเพื่อให้เห็นตัวเครื่องชั่งสปริงครับได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ คลิกที่เครื่องชั่งสปริง1ครั้งครับ จะสังเกตเห็นว่า ตัวเครื่องชั่งสปริงค่อยๆยืดออกนะครับ แล้วก็นักเรียนก็พยายามอ่านค่าแรง
ตัวสปริงยืดออกโดยการที่น็อตสี่แฉกเนี้ยจะขยับไปนะครับเนี่ย
ครับ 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 นักเรียนก็อ่านค่านะครับ แต่ละค่าของสปริงก็คือเริ่มเคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับ
ทีนี้เวลานักเรียนทำเนี่ยจะรู้ได้ไงครับว่าตรงนี้คือเริ่มเคลื่อนที่แล้วนะครับสังเกตตรงไหนนะครับ
ครับเดี๋ยวลอ งดูใหม่นะวิธีเริ่มใหม่ก็คือ
ครับ
double click ที่ตัวรางไม้นะ ครับ
double click ที่ตัว
ตัวไม้ครับตัวแผ่นไม้นะครับ
ไม้ตัวตะขอใช่ไหมฮะโอเคนะครับไม้ที่มีตะขอติดอยู่
ครับผม ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูสังเกตอีกทีนะครับก็คลิกที่ตัว
นะครับ ครับ
เครื่องชั่งสปริงนะครับ จะเห็นว่าตัวค่าแรงเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะ
คือตอนนี้เพิ่มอยู่แต่ยังไม่มีการ
เพิ่มเรื่อยๆครับ จะไม่มีการขยับของตัว
ขยับ
รางมาครับ
นะครับนะฮะ
สังเกตว่าพอเพิ่มปุ๊บจะมีค่าแล้วครับ ช่วงจังหวะตอนนี้คือที่ความเร็วคงตัวนะครับ แล้วก็จะมีช่วงก่อนหน้านั้น
ที่เมื่อกี้เริ่มขยับนะฮะนักเรียนต้องทำยังไงครับถึงจะบันทึกค่าตอนที่เริ่มขยับได้
ครับที่มัน ครับ เริ่มขยับก็พยายามอ่านแล้วก็ลองดูค่าสูงสุดที่มันสังเกตนะครับ
ก็คือต้องสังเกต ถ้าครั้งแรกจับไม่ได้ก็ต้องทำครั้งที่2ครั้งที่ 3แล้วดูว่าตรงไหนที่มันเริ่มดีดออกมานะครับนะฮะ
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นการทดลอง
นั่นก็แสดงว่าเป็นค่าสูงสุดแล้วนะครับ
ครับการทดลองหนึ่งก็ให้บันทึก5ครั้งนะครับ แล้วก็มาเฉลี่ย
ครับ
ทีนี้ผมทำไว้ทั้งหมดแล้ว
นะครับ
นะครับเดี๋ยวผมลอง เปิดค่าต่างๆให้ดูนะครับ
ดูตัวอย่างแต่พอดูตัวอย่างเสร็จแล้วสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือต้องทำเอง
ต้องทำเองครับก็
ทั้ง 3ตอนนะครับทั้ง3 ตอน
ใช่ ทีนี้ก็ ค่าอันนี้ก็คือค่าที่บันทึกนะครับ ส่วนน้ำหนักของถุงทรายนะครับ นักเรียนก็ จะสังเกตเห็นว่าตัวตารางจะบันทึกว่าน้ำหนักแผ่นไม้และถุงทรายนะครับ ก็คือ ดูที่คู่มือครูได้ดูที่คู่มือครูได้คู่มือครับ
คู่มือของการทดลองนะครับก็คือมันมีทั้งคู่มือจุดประสงค์แล้วก็อะไรครบหมดนะครับ
ครับ ใช่ ตัว
ให้นักเรียนดูนะครับ
ที่สังเกตเห็นก็คือจะมีตัวน้ำหนักถุงทรายนะครับ1ถุงก็จะบอกว่ามวล500กรัมนะครับ แล้วก็แผ่นไม้สี่เหลี่ยมก็หนัก500กรัมนะครับ ส่วน ค่า G นะครับ ค่าความเร่งโน้มถ่วงของโลกที่เอามาคำนวณก็คือ 9.8 นะครับ นักเรียนก็นำมาคำนวณแล้วก็ใส่ในช่องตารางบันทึกผลนะครับ ก็พอนักเรียนบันทึกทั้งหมดเสร็จแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการเขียนกราฟนะครับ ซึ่งจะมี2กราฟ
ก็คือเฉพาะ 2ตอนหลัง
ให้นักเรียน ครับผม
ที่เป็นกราฟของตัวแรงดึง
ครับ
กับแรงแนวฉากนะฮะ
ครับ
ก็จะมีสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานสถิตคือตอนที่
ตอน ที่ ตอนที่ 2 ครับ
2กับจนก็คือตอนที่
ตอนที่3 ครับก็อันนี้ทำตัวอย่างให้แต่ว่าไม่ได้ทำให้ทั้งหมดนะครับ
3 นะครับ
เพื่อให้นักเรียนได้ลองทำดูนะครับก็พอทำเสร็จนักเรียนก็
ครับ
มาดูคะแนนที่นักเรียนทำได้ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเนื่องจากว่านี่เป็นการทดลองที่หลายๆครั้งมาแล้วก็คือหลายๆเรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นเห็นว่าเมื่อเราทำการพลอตกราฟแล้วก็วิเคราะห์บางช่องของทักษะนี้เต็มแต่บางช่องยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ
ครับ ครับ ก็เพราะว่าผมยังทำไม่เสร็จนะครับ
แต่ทำให้เสร็จนะเพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยต้อง
ครับเพราะฉะนั้น
challenge ตัวเองก็คือต้องทำให้เสร็จ เต็ม10ทุกช่องนะครับ
ครับผม ก็อันนี้ก็เป็นอันเสร็จของขั้นตอนนะครับ แล้วก็สรุปนะครับ
ฝากนักเรียนไปทำการทดลอง VE ของการแรงเสียดทานนะครับนะเพื่อทำให้เกิดทักษะของทั้งแรงเสียดทานจลน์และแรงเสียดทานสถิตนะครับ เรามาดูผลสรุปเรื่องราวทั้งหมดของแรงเสียดทานก็คือ มาดูที่สไลด์เนี่ยครับประเภทของแรงเสียดทานที่เราสรุปได้ก็คือมีแรงเสียดทานสถิต นะครับภาษาอังกฤษก็เรียก static friction นะ คือแรงเสียดทานที่กระทำต่อวัตถุ นะอันนี้เน้นเลยนะครับก็คือ ที่พยายามเคลื่อนที่นะฮะแต่ยังไม่มีการเคลื่อนที่นะครับพยายามแต่ยังไม่มีการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้คือ V มีค่าเป็น0นะครับก็คือคนคนนี้ออกแรงดัน ตู้นี้ด้วยแรง F นะครับเนื่องจากว่ามันมีแรงเสียดทานสถิตกระทำตรงนี้ แรงเสียดทานสถิตขนาดนี้มีค่าเท่ากับ ลบ F นะฮะก็คือขนาดเท่ากันทิศทางตรงข้ามกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรวมกันจึงมีค่าเป็น0ดังนั้นแล้วถ้าสมมติว่าเขาออกแรงเสียดทาน1นิวตันทานโทษข้อออกแรงผลัก1นิวตัน
ครับ
แรงเสียดทานก็เป็น1นิวตัน ออกแรงผลัก2แรงเสียดทานก็เพิ่มเป็น2
สองครับ
เพราะฉะนั้นเขาออกแรงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะฮะถ้ายังไม่มีการขยับก็คือแรงเสียดทานสถิตยังคงมีค่าเท่ากับแรงผลักของเขานะครับอันนี้คือกรณีที่เป็นแรงเสียดทานสถิตนะครับ สำหรับแรงเสียดทานจลน์ หรือ kinetic friction นะครับคือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในกรณีที่มีการเคลื่อนที่ นะก็คือ V ไม่เป็นศูนย์จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่หรือความเร่งก็ตามนะครับก็คือในกรณีนี้ออกแรงผลักตู้อันเดิมนะครับด้วยแรง F แล้วก็มีแรงเสียดทานที่กระทำก็คือ FK หรือแรงเสียดทานจลน์ ทำให้ตู้นี้มีการเคลื่อนที่นะฮะ จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่หรือความเร่งก็ตามนะครับนะฮะ ถ้าเราพิจารณาความสัมพันธ์ของแรงเสียดทานทั้งสองประเภทนะครับก็คือเมื่อกี้เราบอกว่าตอนที่ออกแรงเนื่องจากว่านี่คือกราฟของแรงเสียดทานแกนตั้ง กับแรงดึงนะฮะในแนวแกนนอนนะครับนะ แรงเสียดทาน ในช่วงแรกที่กระทำต่อวัตถุคือแรงเสียดทานสถิตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราออกแรงดึง1นิวตันแรงเสียดทานก็1นิวตัน2ก็2ตามไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงจุดสูงสุด ตอนที่เริ่มขยับนะฮะ ตอนเริ่มขยับนั้นคือแรงเสียดทานสถิตมากที่สุดหรือ Fs max จะมีค่าเท่ากับแรงดึงขณะนี้นะครับก็คือตรงนี้ ตรงนั้นคือวัตถุเริ่มขยับ ถ้าเราออกแรงเพิ่มขึ้นนิดนึงวัตถุก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะฮะ ถ้าเราบังคับให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว ตัวค่าของตัวนี้มันจะลดลงมานิดนึงนะครับอันนี้คือค่าของ FK นะครับก็คือตามกราฟนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า FK หรือแรงเสียดทานจลน์เนี่ยครับจะมีค่าน้อยกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุด นะฮะอันนี้คือสิ่งที่บอกได้จากกราฟนี้นะครับอันนี้คือเรื่องราวของแรงเสียดทานทั้งสองชนิดนะครับ สถิตนี้ขอเอายอยักษ์ออกนะครับนี่นะฮะจะไม่มีนะครับนะ ทีนี้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างแรงเสียดทานกับแรงแนวฉากก็คือแรงเสียดทานจะมีค่าเท่ากับมิวคูณกับ n นะครับมิวก็คือสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานนะครับถ้าเป็นมิว s ก็คือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะครับถ้าเป็นมิว k ก็คือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นะครับส่วน n ก็คือขนาดของแรงแนวฉากนะฮะที่กระทำต่อวัตถุนะครับนะ สิ่งที่ได้จากการทดลองก็คือมิว s เนี่ยสำหรับพื้นผิวคู่หนึ่งๆจะมีค่ามากกว่ามิว k นะฮะเสมอนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากให้นักเรียนรู้ไว้นะครับ สำหรับตารางนี้ก็คือเป็นตารางของคู่พื้นผิวนะฮะสำหรับมิว s นะครับกับมิว k อย่างเช่นไม้กับไม้ก็คือมิว s มีค่าเท่ากับ 0.7 มิว k มีค่าเท่ากับ 0.4 นะครับและอื่นๆก็คือนักเรียนลองไปศึกษาดูจากตารางนะครับนะอันนี้คือสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานสถิตกับสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานจลน์นะครับนะฮะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือนักเรียนต้องเอาความรู้ที่เกิดขึ้นนะครับลองมาดูตัวอย่างนะครับนะตามที่ ปรากฏ ตัวอย่างอันแรกก็คือวางกล่องมวล 2 กิโลกรัม ไว้บนพื้นระดับ ถ้าออกแรงผลักนะ F ขนาดเท่ากับ 4 นิวตันดังรูปจงหาขนาดของแรงเสียดทานที่พื้นกระทำต่อกล่อง กำหนดให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างกล่องกับพื้นเท่ากับ 0.3 และสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ระหว่างกล่องกับพื้นเท่ากับ 0.25 นะครับอันนี้คือเรื่องราวที่มีในข้อมูลนี้นะฮะมีกล่องตั้งอยู่บนพื้นนะครับแล้วก็ออกแรงกระทำนะครับ จากข้อมูลนี้ก็คือ FS max
ครับ
นะนักเรียนลองคิดดูก่อนนะครับนะ FS max ก็คือ mu s คูณกับ n ตาม สมการหรือความสัมพันธ์ที่ให้ไปก็แทนค่าตัวเลขลงไปนะครับก็จะได้ว่า แรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะครับจะมีค่าเท่ากับ 5.9 นิวตันนะครับ แรงขนาดเท่าไหร่แรงขนาด 4 นิวตันครับ แรงที่ออกแรงผลักเนี่ยมีค่าเท่ากับ 4 นิวตันนะครับ นักเรียนคิดว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ไหมครับนะ
ไม่น่าจะเคลื่อนนะครับ
ก็ ไม่เคลื่อนที่ไม่เคลื่อนที่ถ้าไม่เคลื่อนที่ก็แสดงว่าตอนนี้ซิกมา Fx มีค่าเป็น 0 หรือผลรวมของแรงกระทำในแนวแกน x มีค่าเป็น 0 นะฮะก็คืออันนี้คือเรื่องราวตรงนี้นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้น F ใหญ่บวกกับ F เล็กมีค่าเท่ากับ 0 ดังนั้นเนี่ย F เล็กก็มีค่าเท่ากับ F ใหญ่ก็คือเท่ากับ 4 นิวตันตามที่ออกแรงกระทำนะครับ แล้วทิศทางก็คือตรงกันข้ามนะครับตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานสถิตสูงสุดถึงแม้จะเกิดขึ้นได้เท่ากับ 5.9 นิวตันตามตัวเลขที่เราหามาแต่ขณะนี้มีแรง F ใหญ่กระทำเพียงแค่ 4 นิวตันเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานสถิตที่เกิดขึ้นก็คือ 4 นิวตันครับนะฮะ แรง F ไปทางขวาแรงเสียดทานไปทางซ้ายนะครับนะฮะ นักเรียนมาดูการประยุกต์เรื่องราวของแรงเสียดทานมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างเช่น กรณีของรถจักรยานยนต์นะครับ นะปกติถ้าเรารู้ว่ามันขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับ ก็คือเวลาเราบิดนะครับล้อหลังก็จะหมุน
ครับ
ถ้ามีแรงเสียดทานก็คือแรงเสียดทานจะดันให้รถเนี่ยไปข้างหน้าได้นะครับ
ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่ล้อนี้ลงไปอยู่ในโคลน มันก็จะหมุนฟรี
ฮะ
ตามแรงขับของตัวเครื่องยนต์นะครับ ไม่ต้องอื่นไกลครับ เอาแค่ตัวเรานะฮะ เราก้าวขาเดิน ก้าวขาเดิน เราบอกว่าตัวเราเนี่ยเดินได้เพราะตัวเราเหวี่ยง แล้วก็ตัวเราออกแรง แต่ว่าตัวเราเนี่ยออกแรงถีบขาไปข้างหลัง
ครับ
นะฮะถีบขาไปข้างหลังตามรูปนี้ แต่สิ่งที่ทำให้เราก้าวขาไปข้างหน้าได้ก็คือตัวแรงเสียดทานสถิต นะครับ
ครับ
เมื่อไหร่ที่บริเวณนั้นลื่นนะครับ เมื่อไหร่ที่บริเวณนั้นลื่น นักเรียนก็รู้ว่าเราไม่สามารถก้าวขาไปได้แบบสะดวกสะดวกนะฮะหรือว่าไปได้ตามปกตินะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของประยุกต์นะครับ ประยุกต์แรงเสียดทานนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ที่เหลือก็คืออยากฝากนักเรียนนะฮะไปทำโจทย์เยอะๆ
ครับ
แล้วก็ไปศึกษาดูซิว่า แล้วเมื่อไหร่ที่เราต้องการเพิ่มแรงเสียดทาน
ครับ
เมื่อไหร่ที่เราต้องการลดแรงเสียดทานนะฮะไปศึกษาค้นคว้าดูนะครับเนี่ยฝากนักเรียนไปทำการบ้านเยอะๆครับ
เสียดทานครับ